ไม่รู้ข่อยแค่เขา ไหนก็เห็นนักแสนอ้ามอ้าม
รับ
อ้ามอ้ามเออ เอาก็มาเป็นนักแสนมาดิ ฮะ มันมาแสบขึ้นปากกระป๋องบอกเฮ้ยจังไหน อืมมันเป็นจิเบียอาหารติบาทนี่ มันก็ส่งกินดีอยู่เมื่อวานนี่ เอา ยามไหนได้ลูกเอ้ยอย่าสิคืนเอาคืนเอาไร อืมแล้วจะเป็นเบี้ยอาหารหรือจังไหนก่อ เอาอ้ามให้แม่นะ เออกินอยู่ตัวละ อืมแล้วบ่ลึงกับปลาทู ลึงแต่น้ำปลากระป๋องหันบ่
งำงำ
เมื่อที่จังได กินปลาทูแต่มันจังบ่มีกลางมันจังกินง่าย คือมันบ่มีซอสบะเขียเทศคือจังได
อืม
เออจะค่อยกินเอาอ้ำโอ้ยได้สามคำแล้ว อดสบายกินให้แม่เมื่อค่ำนี่แม่ก็ดีใจดอกเอ้ยลูกเอ้ย เอา ลูกเอ้ยกินข้าวให้แม่แน่ แม่ป้อนกับปลาทูคำละสีปานผู้ได้ลูกเอ้ยอืม กินเก่งๆกินแล้วสิได้ไงเป็นเจ้าเป็นนาย เอา
โป่งโป่ง
เออโป้งโป้งเอายำอย่าฟ้าวเว้า อืม บ่สิมุมคำมุมแรง อ่านไปโจกให้มันค่าอีกมือเพิ่นแห่งน้อยๆเออออกมาได้อยู่ตัวละ ว่านกับแม่นมือคาบกระป๋องเมื่อจากมือข้าเอาโจกเข้าไปเอามือเป็นแห่งน้อยๆซะละเอา โจกเข้าไปสิออกมาได้ นั่น จะไปโจก เด็กน้อยมันเป็นหยังกับหูเหรอพี่น้องเหรอ คุณน่ะแม่ มันเป็นหยังกับหูจักกะเบิ้งแน่ เขาจะว่ามือเพิ่นน้อยคือจะเด้อเอาเอาเข้าไปยัดเข้าไป นะเออออกมาได้อยู่ตัวละ มันแหงบ่เปียขึ้นนั่นเด้อมันบอกเพื่อกระดาษเด้อลูกเอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ ข้าวกินบ้านได้หมด กินข้าวหมดครับนี่ก่อนแม่สิพาไปเรียนวัด ไปเรียนวัดอยู่บ่ เออเออแม่สิพาไปอย่าฟ้าวเขาต้องสัญญากันก่อนกินหมดปานนี้รถถึงจะขับลอกข้อเคลื่อนไปได้ ไม่รู้ข่อยแค่เขา แม่ก็เห็นนักแสน มาดู เออเอากินนั่นนั่นเฮ็ดดีๆอยู่เรียกกันดีเฮ็ดจังซี่ซั่นบ่ อยู่เรียกก็สิหมุมใส่หมุมใส่รถเนาะมันไปกินฮอดของหมู่ผลบ่ของเจ้าของหมดแล้ว จังได หืมนั่นน่ะอย่าลงอย่าลงแม่เจ้าลงอยู่ เอาเอาเอา เอาลูกลงก็ได้พี่น้องเด้อ ก็สิอยากลงเอาละเอา มามาแม่อุ้มมา กินซ้ำนี่ล่ะมา มาแม่สิสั่น โอ้ยกินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขา ลงมาหาละสองขาอ่อนตอน มากหลายขนาดเฮ็ดจังซี่